สวัสดีค่ะ มาพบช่องน่ารัก Channel เย้ ตอนนี้นะคะก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะคะทุกคนโรงเรียนวิชากรเปิดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนั่นเองนะคะ และอีกหลายโรงเรียนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้องใบตองก็เลยจะมาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนกันนะคะทุกคนอ่ะให้ดูก่อนว่านี่เป็นของที่น้องใบตองจะเอาไปโรงเรียนนะคะทุกคนอ่ะเริ่มแรกเลยเนี่ยมีกระเป๋าแน่นอนค่ะทุกคนแล้วให้ดูคุ้นๆไหมคุ้นๆปีที่แล้วไหมคะเพราะว่าอันนี้สามปียังใช้อยู่นะคะแล้วคือแจกฟรีด้วยแต่เย็บไปหลายรอบแล้วเพราะว่าอันนี้มัน
อันนี้ได้รางวัลป่ะแบบจับฉลากอ่าได้ฟรีมา
ใช่ใช่ฟรี ใช่แล้ว
จากงานอะไรนะสี่ภาคไหมอ่ะ
งานสี่ผ้าไม่ก็วันเด็ก
อ่าไม่แน่ใจว่างานอะไรแต่ก็คือของฟรีนะคะใช้มาสามปี
อ่า ใช่แล้วยังไม่พังเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นตุ๊กตาห้อยกระเป๋านะคะทุกคนเพื่อความตะมุตะมิของกระเป๋า แล้วก็อันนี้จะเป็นอันนี้มันดำหน่อยนะคะ <laughs> ทุกคนจะเป็นปากกาเมจิกนะคะทุกคนพกไปเผื่อๆนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นไม้บรรทัดครึ่งวงกลมแล้วก็อุ๊ยทะลุด้วย <laughs> แล้วก็สามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะ
ถือเลขาคณิตนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็อ่ะตรงนี้ตรงนี้แฟ้มนั่นเองนะคะทุกคน
แฟ้มที่ยังไม่มีอะไรเลยนี่ก็แฟ้มของปีที่แล้วนะคะใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วค่ะทุกคนก็เป็นแฟ้มอันเก่าๆนั่นแหละ
แฟ้มเปล่านะ
เดี๋ยวเรามาเอาปากกาดินสอยางลบอ่าไม้บรรทัดทุกอย่างนะคะใส่กระเป๋ากันเลยนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็คือจะเห็นว่าเป็นเซตเดียวกันหมดเลยนี่ไปไปนี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะที่พี่ใบเตยซื้อมาฝากจากจีนนะคะทุกคนนี่มีภาษาจีนด้วยนี่เลยแล้วก็เอาใส่ไปด้วยชึบไม้บรรทัดจิ๋วนี่นะคะทุกคนตอนปิดเทอมแรกๆเนาะพี่อ่าพี่รถ <laughs> แม่รถนะคะก็เอากระเป๋าไปซักเรียบร้อยก็นี่สะอาดมาก
สะอาดแล้ว
ใช่แล้วเรานะคะทุกคนก็จะเอา แฟ้มนี
แฟ้ม่ที่ว่างเปล่านะคะ ของป ห้า นะคะ
ใช่
เนี่ยตอนนี้
แล้วก็เป่าวันแรกก็คือจะเบาไปเลยเพราะว่าไม่มีหนังสือนะคะ
ใช่ คือตอนนี้ว่างเปล่านะคะ เดี๋ยวเรียนไปสักเทอมหนึ่งนะคะแฟ้มจะอย่างหนาเลยนะคะทุกคน
อ่ะ ใช่แล้ว แล้วก็จะต้องมาคัดออกนะคะทุกคน
นะคะ อ่าอันนี้ใส่แฟ้มไปแล้ว
อ่ะ ใส่แฟ้มไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาอ่ะปิดก่อนปิดก่อน เพราะว่าช่องนี้น่าจะไม่ได้ใส่อะไรแล้ว โหแบบ <coughs> มี
มันนิ่ม มันนิ่ม ไม่ได้ใช้นาน
เออ เออ เออ
อ่า เอาไปเลยค่ะ หยิบไปเลยค่ะ เอาไปหมดเลย
หมดเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเรียนกี่วิชา ตารางสอนยังไม่ได้มาเลยนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวตอนนั้นตอนเปิดนะคะ
ครูน่าจะให้กับนักเรียน
น่าจะให้เพิ่มอีก
ตอนนี้เราเอาไปกี่เล่มคะน้องใบตอง
เอาไป ตอนนี้ที่น้องใบตองถืออยู่มีหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าเอาสมุดไปทั้งหมดหกเล่มก่อนนะคะทุกคน
เล่ม ใช่โอะโอะอะอะ
คือหกเล่มนี้ยังไม่ได้เขียนชื่อ อ๋อ แต่มีของเก่าน้องใบตองต้องไป ลบปสี่ทับสี่ออกนะคะ
ใช่
ไปเปลี่ยนเป็นเลขห้าทับสี่นะคะทุกคน
อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เขียน อ่ะ แล้วก็ใส่กระเป๋าไป
อ่า ใส่กระเป๋าไปเลย
กระเป๋ามันย้อยๆนิดนึง
ใช่ เพราะว่ามันมัน
เพราะว่ามันเบา
มันไม่ได้ใช้เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ตึงค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่า
พอของใส่ไป
ใช่
อันนี้ช่องนี้เรียบร้อยนะคะ มีแฟ้มกับมีสมุดหกเล่ม
ใช่แล้วนะคะทุกคน
ช่องต่อไปที่เรารีวิวดินสอ
ช่องต่อไป
ใส่ไปเลย
ใช่เราจะ
กระเป๋าดินสอ
ช่องนี้น้องใบตองจะใส่อันนี้ เป็นกระเป๋าดินสอใส่ไป แล้วก็อันนี้จะใส่อุปกรณ์การเรียนการเรียน
อือฮึ การเรียน้
ช่วงนี ต่อไปนะคะทุกคน เราก็จะใส่ครึ่งวงกลม แล้วก็ไม้บรรทัดต่างๆไปนะคะทุกคน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ เราก็จะเอากบเหลาอันนี้เหมือนเดิมที่ดำนิดหนึ่งนะคะทุกคน
ใช้มานาน
ใช้มานานใช
แต่พอขึ้นป ห้าแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ
่
เพราะว่าเราใช้ปากกาแล้วเนาะ
ใช่แล้ว แต่ก็พกติดไว้นะคะ
พกไป อือฮึ
เอาใส่ช่องนี้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ อันนี้จะพกไปแบบเผื่อๆนะคะทุกคน อ่า จะมีดินสอ อันนี้ดินสอนะคะทุกคน แล้วก็ดินสอสองบีก็ อ่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนก็นี่กระเป๋าใส่สีนั่นเองนะคะทุกคน แล้วข้างในก็มีสีอ่ะเปิดให้ดู นี่
สี สีสั้นๆ อ๋อ ยาวก็มีสั้นก็มี
ใช่ เพราะว่าใช้มานาน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเทอมก็ได้ชุดเครื่องเขียนใหม่เนาะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
อันนี้ก็ใช้ไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องซื้อ
ใช่ ก็ใส่ไปช่วงนี้
อือฮึ
นะคะทุกคนแล้วช่องนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนช่องต่อไป จะใส่พวกของ แบบทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ ก็น้องใบตองก็จะพกทิชชู่เปียกไปด้วยนะคะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปแบบเช็ดโต๊ะอะไรอย่างนี
เช็ดโต๊ะเช็ดมือนะคะทุกคน
้ ใช่แล้วใส่ไป แล้วก็ ทิชชู่นะคะทุกคนทิชชู่แห
ทิชชู่แห้ง
้ง อ่าแล้วก็ใส่ไปด้วยเหมือนกัน อ่าแล้วก็ ช่วงนี้ เชื้อโรคโควิดนะคะ เริ่มกลับมาแล้ว น้องใบตองก็จะใส่แมสอันนึงไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนแล้วก็ เราก็จะใส่แมสสำรองไปสามสามอันนะคะ ทุกคนนี่ เราก็จะหยิบใส่ไปเลย
สามแผ่นนะคะทุกคนกันไว้เผื่อแบบว่าเราไปเรียนอยู่เหงื่อออก
สามแผ่น
แล้วทีเนี้ยแมสขาด
เผื่อเปียก
อ่า เผื่อ แมสเปียกแมสอะไรเราจะได้มีแมสสำรอง
ใช่แมสเปื้อนอะไรอย่างนี
ใช่ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ
้
ฝนตก แล้วโควิดก็มียังมีอยู่
เออ
เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะทุกคน
<laughs> ใช่แล้ว
น้องใบตองจะพกไปสาม สามแผ่น อย่างปีที่แล้วน้องใบตองพกไปก็ที่พกสำรองไปก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ส่วนมากก็จะเพื่อนขอนะคะ
ใช่
แบ่งเพื่อนใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็
ใช่
แบ่งๆกันนะคะทุกคน
ใช่สามแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ติดซิป เป็นอันเสร็จ
เรียบร้อย
แล้วก็ใส่ลงไป อ่า
เรียบร้อยเป็นหนึ่งช่อง
เสร็จแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ ส่วนช่องนี้นะคะทุกคน น้องใบตองก็จะใส่แบบอะไรกระจุกกระจิกลงไปนะคะทุกคน อ่า แล้วอันนี้ อ่า น้องใบตองใส่อันนี้เลยดีกว่าแต่ปกติ
ใส่กระเป๋าตังค์
ปกติน้องใบตองจะใส่
กระเป๋านักเรียนใช
กระเป๋ากระโปรงไปนะคะทุกคน
่
อ่ะ นี่กระเป๋าตั้ง ใส่ไปเลยนะคะทุกคน
อ่า อ่าใส่ตุ๊กตา
นี่อ่ะ ใส่ตุ๊กตาด้วย
แขวนตุ๊กตาไว้
แขวนตุ๊กตา อ่ะ ตรงนี้เลย
เพื่อจะรู้ว่า เอ้ย กระเป๋าใบนี้ของฉันนะมีตุ๊กตาตัวนี้
ใช่แล้ว
พอดีเพื่อนตุ๊กตาเหมือนกันอีกงานเข้า
โอเชโกะ อ่า <laughs> แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ อยู่โรงเรียนอาจจะมีแดดมีฝนร้อนอะไรอย่างนี้ก็ต้อง เอาน้ำไปนะคะทุกคน น้องใบตองเอาน้ำไปสองขวดนะคะทุกคน นี่ก็จะกินหมดตลอด อ่าใส่ไป ข้างนึง แล้วก็ข้างนี้ก็ ใส่ไปนะคะทุกคน เป็นอันเสร็จพร้อมไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน นี่ และช่วงนี้นะคะทุกคนก็คืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกอะไรอย่างนี้ก็ต้องพกไปด้วยนะคะทุกคนเสื้อกันฝนนะคะอ่าใส่ช่องหน้าไปเพราะว่าช่องหน้าว่าง
จะได้หยิบง่ายๆด้วยเนาะ
อ่าใช่ เวลาเลิกเรียนฝนตกอะไรอย่างนี้ ก็ใส่เสื้อกันฝนไปรอแม่ที่หน้าโรงเรียนนะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพร้อมไปโรงเรียนแล้วก็โอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมจัดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะช่วงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไว้ต่อพี่เต้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบา ย